เปลี่ยนท้ายเขียวเป็นท้ายดำนะครับ แล้วก็ เป็นสติกเกอร์แดงนะครับ เป็นสติกเกอร์แดงแล้วก็มันดูไม่เข้ากันนะครับเพื่อน ทีนี้ผมก็เลย มองว่าถ้าเป็นสติกเกอร์เขียวนะครับ เหมือนตัว 2022 มันน่าจะเหมาะกว่านะครับ วันนี้นะครับผมได้สั่งสติกเกอร์มาแล้วสำหรับ ZX25R ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ตรงรุ่น ZX25R นะครับ สั่งมาจากศูนย์นะครับ ปี 2022 นะฮะเพื่อนๆ เรามาดูข้างในนะฮะสีจะเป็นยังไง สั่งสีเขียวตรงรุ่นมานะครับ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Pero tu golpe te dame duro. Tú me llamas, vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบักงูเขียวนะครับ ต่อจากเดิมนะครับที่ว่าเปลี่ยนท้ายดำไปนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าท้ายดำแต่ก่อนนะครับ ที่ว่าใส่เข้าไปนะครับนี่ครับท้ายดำนะเพื่อนดูนะฮะ 3 2 1 go นี่ ครับเพื่อนดูครับ ท้ายดำนะครับ ที่ว่าใส่ท้ายดำแต่ก่อนเปลี่ยนท้ายเขียวเป็นท้ายดำนะครับ แล้วก็ เป็นสติกเกอร์แดงนะครับ เป็นสติกเกอร์แดงแล้วก็มันดูไม่เข้ากันนะครับเพื่อน ทีนี้ผมก็เลย มองว่าถ้าเป็นสติกเกอร์เขียวนะครับ เหมือนตัว 2022 มันน่าจะเหมาะกว่านะครับ วันนี้นะครับผมได้สั่งสติกเกอร์มาแล้วสำหรับ ZX25R ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ตรงรุ่น ZX25R นะครับ สั่งมาจากศูนย์นะครับ ปี 2022 นะฮะเพื่อนๆ เรามาดูข้างในนะฮะสีจะเป็นยังไง สั่งสีเขียวตรงรุ่นมานะครับ นี่นะครับ สีตรงรุ่นนะครับ ดูเฉดสีสีเขียวเป๊ะนะครับ ทีนี้ เราจะมาติดที่ตรงนี้นะครับเพื่อนก็จะอยู่แถบเขียวประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมติดให้ดูเลยเข้ามาดูใกล้ๆนะเพื่อน นี่นะครับ เราจะบรรเลงกันสดๆไปเลย เฮ้ย จะไม่ใช้ แฟบฟองน้ำนะครับ เราจะติดกันสดๆนี่เลยฮะ เล่นกันสดๆตรงนี้เลย ฟองน้ำ รีดฟองน้ำกันอย่างนี้นะฮะ ติดแบบ สดๆเรียวๆไม่ต้องใช้ ผงซักฟอก ไม่ต้องใช้ซันไลต์ไม่ต้องใช้อะไรครับ แบบเลื่อนไม่ได้เลย ติดสดๆกันไปเลย นี่นะฮะ ไล่ฟองอากาศอย่างดีนะฮะ นี่ เป็นไงล่ะครับ สีเขียวเข้ากันแล้วทีนี้ต่างจากท้ายแดงแบบชัดเจนเลยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปท้ายแดงให้ดูเพื่อนๆว่ามันแตกต่างกันนะครับกับท้ายเขียว โอเคเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ อ้าว ทีนี้ติดเสร็จนะครับเราก็ลอก ไอ้ตัวเคลือบออกนะครับ แทน นี่ ผมจะพามาดูนะครับพอเราใส่ท้ายเขียวสติกเกอร์แถบเขียวเข้าไปแล้วนะครับมันจะต่างสีแดงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็เข้ากับสีรถนะครับดูใกล้ๆนะครับ นี่เลย เฉดสีเดียวกันนะครับระหว่าง ตูดมดนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับ ดูหลายๆมุมนะเพื่อนๆนี่ อันเก่าท้ายแดงดูแปลกๆเลยนะครับก็มีคอมเมนต์ บอกมานะครับแบบแปลกๆกันดูแปลกๆแล้วก็ดูไม่เข้ากันนะฮะ ที่ผมดูมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เอามาใส่แสบเขียวดูดีขึ้นเยอะนะครับ นี่ดูนี่ดูเต็มคันฮะ ดูมุมนี้กันบ้างนะครับมุมนี้นะฮะ มุมบน นี่ มองจากด้านหน้าก็จะเห็นแถบเขียวนิดนึงแล้วจะยังเป็นโครงท้ายดำอยู่นะครับเพื่อน อันนี้ให้ดูรอบคันนะครับให้ดู รอบๆคัน ด้านหลังนะครับถ้าดูแบบจากท้ายเลยจะดำปีเลยนะครับไม่มีแถบ ถ้ามองตรงๆจากมุมสูงก็จะเห็นหน่อยนะครับ อันนี้มุม45องศานะครับ โอเคครับเพื่อนๆจบไปแล้วนะครับสำหรับการติดสติกเกอร์นะครับใส่ท้ายดำของบักงูเขียวนะครับตอนนี้เขียวปีแล้วสีแดงไม่มีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมขึ้นสีแดงให้ดูเปรียบเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับปิ้งนี่ สีเขียวดูดีขึ้นนะครับฝากด้วยนะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเคโต้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ